ภาวะกระทุ้งพิษอ่ะไม่น่ากลัวเลย หลายคนพอไปบอกลูกค้าเฮ้ยต้องเจอกระทุ้ง สมมติ100คนจะเจอกระทุ้งประมาณ 5-10 คนเท่านั้นนะคะ ภาวะกระทุ้งไม่จำเป็นต้องกระทุ้งทุกรายนะคะ บางคนฉี่บ่อยก็เลยไม่กระทุ้ง บางคนขับถ่ายดีก็เลยไม่กระทุ้ง บางคนเหงื่อออกเยอะมากก็เลยไม่กระทุ้ง มันคือแต่บางคนอ่ะไม่ค่อยฉี่
อืม
ไม่ค่อยถ่าย นอนน้อยพวกนี้กระทุ้งแน่นอน พวกนอนน้อย
อ่า
พวกเครียดพวกนี้ถูกกระทุ้งแน่นอนเพราะมันต้องกระทุ้งออกอ่ะมันไปออกปกติไม่ได้แบบนี้ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวคำว่ากระทุ้งก็ไม่น่ากลัวนะคะคันก็ฉีดสเปรย์คันก็ใช้ก้อนสมุนไพรทา นะคะแล้วมันไม่เกินอาทิตย์นะคะ บางคนบอกว่าครูคะนี่มันจะ10 วันแล้ว เพราะร่างกายคุณอาจจะสะสมไปไปมามาปรากฏว่าเพิ่งมารู้ว่าเขาอะ อะไรนะฉีดยาสวนผักอะเขาเรียกอะไรนะฉีด
ยาฆ่าแมลงอืม
ยาฆ่าแมลง แล้วตอนแรกเราไม่รู้เขาทำอาชีพอะไรเนาะ
อืม
เราก็โอ้10 วันเลยเหรอคะใช่ผื่นออกกลิ่นตัวเหม็นมาก
อืม
นู่นนี่นั่น จนเราไม่รู้นะว่าเขาทำอาชีพอะไรเพราะเราก็ไม่ได้ถามเนาะเกี่ยวกับเรื่องอาชีพของคน
อืม
จนไปรู้จัก ทีมว่าเขาอะ รับจ้างฉีดยาหญ้าฉีดยา
รับจ้างฉีดยายา
ฆ่าหญ้า ฉีดยาหญ้าฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วก็ฉีดสวนผักอะ
ไม่ใช่ณเดชน์กับยาย่านะ
ไม่ใช่ยัดณเดชน์อ่ะ ประมาณนี้เราก็โอ้เนี่ยเห็นไหมข้อมูลเราต้องแน่นไหมพี่ลุงว่า
จริง
ถ้าข้อมูลเราไม่แน่นเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเป็น10 วันเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
คิดเยอะมาก